นุ๊กธนดลตอบกลับเพื่อนทักมายืมเงินตัดจบแบบเหี้ยมโหด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลมาฝากกันค่ะ เกี่ยวกับนักร้องหนุ่มชื่อดัง อย่างนุ๊กธนดลที่ออกมาโพสต์แชทข้อความสนทนาที่ตนเองถูกเพื่อนทักมาขอยืมเงินจำนวน สองหมื่น บาท และคำตอบของเขานั้นก็ทำเอาหลายคนถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียว ในแชทของนุ๊กธนดลได้ตอบกับเพื่อนไปอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่มีว่ะ ขอโทษด้วย ภาระกูเยอะมากๆ กูจ่ายเดือนเดือนนึงเกือบล้านนะ พร้อมกับแจกแจงรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้เพื่อนฟังอย่างละเอียด อาทิ ค่าธุรกิจ ค่าจ้างพนักงาน ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าออฟฟิศที่กำลังจะสร้าง ซึ่งคำตอบของนุ๊กก็ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย นอกจากนี้นุ๊กก็ยังได้โพสต์แคปชั่นเพิ่มเติมว่า เวลาเหนื่อยก็เหนื่อยคนเดียว อดหลับอดนอนกว่าจะได้เงินมาพ่อแม่ยังไม่เคยขอยืมเลย แต่เขาเอาเลย บอกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายด้วย มีการแซวแม่เบาๆนะคะ ซึ่งก็ตอกย้ำให้เห็นว่านุ๊กนั้นรู้สึกผิดหวังกับพฤติกรรมของเพื่อนคนนี้เป็นอย่างมาก โดยสรุปเลยนะคะ นุ๊กธนดลก็ได้มีการเปิดเผยสนทนาที่เพื่อนมีการยืมเงิน ก็ได้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียล โดยหลายคนนะคะ ก็เห็นด้วยกับการที่นุ๊กนั้นตอบกลับอย่างตรงไปตรงมา เพราะการยืมเงินก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่การที่เพื่อนไม่คำนึงถึงสถานการณ์ของอีกฝ่ายก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มีอีกส่วนหนึ่งที่มองว่าการตอบกลับของนุ๊กอาจจะดูรุนแรงไป อาจจะสามารถใช้คำอื่นที่ดูซอฟต์ลงกว่านี้ได้ แล้วคุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการตอบกลับของนุ๊กธนดล และคุณเห็นด้วยกับการที่เขาตอบกลับเพื่อนแบบตรงไปตรงมาหรือไม่ และเรื่องนี้จะกระทบต่อความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนของทั้งคู่หรือไม่ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ